ข้อ 17 นะครับ จงเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกอไก่อิเล็กตรอนในโมเลกุลของคลอโรฟิลล์ A จะถูกกระตุ้นที่ให้อยู่ในสภาพเร่งเร้า ขอไข่พลังงานแสงถูกส่งเข้าสู่ ศูนย์กลางปฏิกิริยาเคมีปฏิกิริยานะครับคอควายแคโรทีนอยด์บริเวณเยื่อไทลาคอยด์เนี่ยรับพลังงานแสง เขาก็ให้เรียงลำดับนะครับกอไก่ขอไข่ขอควาย ก็ขอพูดถึงการสังเคราะห์แสงนะครับการสังเคราะห์แสงเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วย ปฏิกิริยา2อันก็คืออันแรกคือปฏิกิริยาแสง และอีกอันหนึ่งก็คือการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ พี่ก็ขอพูดถึงปฏิกิริยาแสงอย่างเดียวนะครับก็คือ ปฏิกิริยาแสงเนี่ย ก็ต้องใช้แสงใช่ไหมครับ โดยมันก็เกิดจาก อิเล็กตรอนเนี่ย พี่ขอพูดถึงไทลาคอยด์ พูดถึงใหญ่ๆก่อนก็คือไทลาคอยด์ไทลาคอยด์นี่คือเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ใน คลอโรพลาสต์ใช่ไหมไทลาคอยด์เนี้ย ข้างในเนี่ยจะมีระบบแสงอยู่ ที่เรียกว่า photosystem ซึ่งใน photosystem เนี่ย ก็จะมีรงควัตถุมากมายเลย โดยกลุ่มของรงควัตถุเขาเรียกว่า antenna antenna เนี่ยก็จะทำงานร่วมกันในการถ่ายทอดพลังงานแสงไปให้สู่ศูนย์กลางปฏิกิริยาของระบบแสงเขาเรียกว่า reaction center นะครับ Reaction center ก็คือ เมื่อแสงเนี่ยมากระทบกับ antenna ปุ๊บ พลังงานแสงก็จะถูกถ่ายทอดจากรงควัตถุหนึ่งไปอีกรงควัตถุหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงค่าที่กระตุ้น reaction center ได้ อิเล็กตรอนที่อยู่ใน reaction center เนี่ยก็จะเด้งออกมา ก็จะ antenna ก็ส่งกันไปเรื่อยๆจนมัน ถ้ามันกระตุ้น reaction center ได้เนี่ย อิเล็กตรอนก็จะหลุดออกมาจาก reaction center นะครับ พอมีอิเล็กตรอนหลุดจาก reaction center ปุ๊บ ก็จะทำให้ ระบบแสงเนี่ยขาดอิเล็กตรอนใช่ไหมครับพอระบบแสงขาดอิเล็กตรอนปุ๊บก็เลยต้องการอิเล็กตรอนจากที่อื่นเนี่ยเพื่อมาอุดรอยมันทีนี้มันก็มี วิธีอยู่2วิธีนะครับในการถ่ายทอดอิเล็กตรอนเข้ามา ก็แบบแรกเป็นการแบบถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบ ไม่เป็นวัฏจักรนะครับ ไม่เป็นวัฏจักรนี้เป็นยังไงก็คือต้องรู้ก่อนว่าระบบแสงเนี่ย จะมีอยู่ทั้งหมด2ระบบนะครับ มันแตกต่างกันตรงที่ระบบแรกเนี่ยจะรับพลังงานได้ดีที่700นาโนเมตร PS1 700นาโนเมตร ส่วน PS2 เนี่ยจะรับพลังงานดีที่680นาโนเมตรครับก็เลยแตกต่างกัน โดยแบบไม่เป็นวัฏจักรเนี่ย ก็คือ ของ photosystem 1 เนี่ย อิเล็กตรอนมันก็จะหลุดออกมาใช่ไหม พออิเล็กตรอนมันหลุดออกมาปุ๊บ ก็จะไปที่ตัวรับอิเล็กตรอนต่างๆ ส่วน PS2 ก็เหมือนกันอิเล็กตรอนก็จะหลุดออกมาโดยอิเล็กตรอนที่ PS2 หลุดออกมาเนี่ยมันก็จะไปอุดให้กับ PS1 นะครับ โดยก่อนที่มันจะไปอุดได้เนี่ยมันเลยต้องผ่านตัวรับอิเล็กตรอนต่างๆ กว่าจะมาถึง PS1 ได้ ทีนี้ พอ PS1 ได้อิเล็กตรอนปุ๊บ อิเล็กตรอนที่ตอนแรกหลุดออกไปเนี่ยมันก็จะสามารถวนกลับมาที่ตัวเดิมได้ หรือไม่ก็ จะมี NADP บวกนะครับ มารับอิเล็กตรอนไป แล้วก็เกิดเป็น NADPH และระหว่างที่อิเล็กตรอนส่งถ่ายกันเนี่ย ถ่ายทอดมาเนี่ย ก็จะมี ATP หลุดออกมาด้วยนะครับ ดังนั้น สิ่งที่ได้มาจาก ปฏิกิริยาถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบไม่เป็นวัฏจักรก็คือจะได้ ATP กับ NADPH นะครับ อิเล็กตรอนที่หลุดออกมานี่ก็เกิดจากแสงนะครับ แสงมากระทบทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยอยู่ในสภาพเร่งเร้าก็เลยหลุดออกมา ส่วนแบบที่2เนี่ยเป็นการถ่ายทอดแบบเป็นวัฏจักรนะครับ ถ่ายทอดแบบอิเล็กตรอนแบบเป็นวัฏจักร แบบวัฏจักรเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับแค่ photosystem อันแรก system 1 อันเดียวนะครับ ก็คือ photosystem 1 เนี่ย ก็จะถูกแสงปึ๊บมาอิเล็กตรอนก็เลยหลุดออกมานะครับหลุดมาปุ๊บก็จะเป็นตัวรับอิเล็กตรอนตัวหนึ่งแล้วมันก็จะส่งกลับมาที่ ตัวรับอิเล็กตรอนอีกตัวหนึ่งแล้วก็จะวนกลับมาที่เดิมนะครับ ดังนั้นมันก็จะไม่ได้มี NADP บวกมารับอิเล็กตรอนนะครับ อันนี้จะได้สิ่งที่ได้เนี่ยก็จะได้แค่ ATP เท่านั้น only ได้ ATP only มันก็จะวนเป็นวัฏจักรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็กลับมาดูโจทย์ครับ โจทย์บอกว่าให้เรียงลำดับ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าอะไรใหญ่สุด ในที่นี้มี reaction center มี chlorophyll A แล้วก็มีแคโรทีนอยด์นะครับ ใหญ่สุดเนี่ยก็คือ เยื่อไทลาคอยด์ก่อน เยื่อไทลาคอยด์ จะรับพลังงานแสง พอไทลาคอยด์รับพลังงานแสงปุ๊บ ก็จะทำให้พลังงานแสงเนี่ยถูกส่งเข้าไปในศูนย์กลางปฏิกิริยานะครับ ก็คือ reaction center นั้นก็เป็นคอควายไปขอไข่ และทีนี้ ใน reaction center เนี่ยก็มี chlorophyll A ดังนั้นทำให้อิเล็กตรอนใน chlorophyll A เนี่ยก็จะอยู่ในสภาพเร่งเร้าแล้วก็หลุดออกมาจนได้นะครับ ก็เป็นคอควายไปขอไข่ไปกอไก่ก็ตอบข้อ2นะครับ ข้อนี้ก็จะพูดถึงปฏิกิริยาแสงอย่างเดียวนะครับ พี่ก็เลยอธิบายแค่ปฏิกิริยาแสงนะครับ